โอ้โห หลายเชือกนะครับ เสียง จูกราวทีเดียวครับ Happy Birthday นะครับสำหรับน้องทองคำทองแท่งนะครับช้างแฝดนะครับแฝด
ค่ะ วันนี้พามาเที่ยวหมู่บ้านช้างนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ มาเที่ยวหมู่บ้านช้างนำกันเลยค่ะนี่ค่ะ พี่ชายพามาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ จังหวัดสุรินทร์ <laughs> พ่อใหญ่
ก็เทนครับออกรายการ ทางด้าน ช่อง 23 ซุปเปอร์เทนครับนิ่งนอง
เข้า ไม่เข้าเหรอลูก น้องบอกมาเข้ายังไงก็เข้า เตะเข้า แต่สุดท้ายน้องก็ไม่เข้า นะครับต่อไปครับน้องสายฟ้าโอ้ อ้าวท้องมันย่อยได้ตัวนี้ มันตกแล้วโอ้3 เดือนคัก คักเลยโอ้ยบ่ ขนาด เตะแห้งมาได้ สร้างบ่ เอาแบบแฝดน้องเมื่อนี้ Happy Birthday นี่ Happy Birthday to ทองคำ and ทองแท่ง มาแล้วครับวันนี้วันเกิดของผมนะครับไปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะยิงเข้าแน่นอนใช่ไหมพี่ชายเฮ้ยอย่าหวังเลย พี่ชาย no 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 ร่วมเป็นกำลังใจให้นะครับเฉลิมฉลอง Happy Birthday โอ้ อ้าวเริ่มบอกอีก น้องนิ่งน้องบอกว่าเดี๋ยวอย่าโฆษณาเพื่อนไรเบิ้งผมเนี่ย ครับโอเคครับผม ไม่เข้านะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยระวังต้นไม้เพื่อนเด้อครับพี่น้องเอ้ยหลังฉากนะ โลนเฮียนหมดแล้วโอ้ย หนักใจจริง โอ้ ยิงลูก โอ้ยหนออ้าวครับสวัสดีนะครับพี่น้องครับ
ถ่ายภาพถ่ายรูปกับน้องช้างนักแสดงนะครับในบริเวณแสดงตัวแล้วเสร็จแล้วนะครับท่านใดนะครับที่นะครับ อยากจะเดินเที่ยวชมนะครับภายในบริเวณโครงการโลกของช้างนะครับเราก็จะมีสถานที่นะครับให้ท่านได้ไปชมนะครับได้ไปศึกษาความรู้กันมีมากมายหลายที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ช้างโรงช้างสำคัญหลานวัฒนธรรมโรงช้างสำคัญแล้วก็หอชมช้างหอชมวิวนะครับ นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่เดินทางมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับไม่ได้ทานอาหารมาก่อนเลยนะครับหิวข้าวนะครับร้านอาหารอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย นะครับร้านอาหารนะครับเป็นอาหารจานเดี่ยวนะครับเป็นร้าน
ที่ได้มีการนะครับมอบนะครับ ตังให้กับนะครับน้องช้างที่มาร่วมนะครับ ในการเป็นวันถือว่ากิจกรรมวันคล้ายวันเกิดของช้าง โอเคนะครับเดี๋ยวกำหนดการคร่าวๆครับผมแจ้งให้นะครับ พี่น้องควานช้างได้รับทราบครับผมนะกำหนดการแรกนะครับก็ นะครับจะเป็นการนะครับเปิด sound นะครับเพลง Happy Birthday นะครับ นะครับเปิดเพลง sound เปิดเพลง Happy Birthday เสร็จแล้วก็จะให้น้องช้างทุกเชือกครับผมนะครับกินอาหารนะครับบนโต๊ะนะครับมี อาหารก็เยอะนะครับอาหารช้างแล้วก็เสร็จจากการกินอาหารช้างเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการร่วมกิจกรรม นะครับมากิจกรรมเดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งนะครับมีรางวัลพิเศษแน่นอนนะครับมีรางวัลให้กับช้างที่ร่วมกิจกรรมกันทุกเชือกแน่นอนนะครับ
ยังไม่ลงตัวนะคะ พรุ่งนี้ยังไม่ลงตัว
เดี๋ยวก็เตรียมซาวแป๊บหนึ่งนะครับ
สักครู่ก่อน กันระวุ้นระเวียน
เปิด sound นะครับ นะครับเปิด sound Happy Birthday นะครับอวยพรวันเกิดให้กับช้างแฝด นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับถือว่าครบรอบ นะครับโตเป็นหนุ่มอีกปี 12 ปีแล้วนะครับอายุของช้างแฝดนะครับ อายุของช้างแฝดนะฮะ วันนี้วันที่ 6 มีนาช้างแฝดเกิดวันที่ 6 มีนา ปี 53นะฮะปี 53ครับผม นะครับปี 53นะครับ6 มีนา 2553 เป็นวันเกิดของช้างแฝดนะ
ให้พี่ทองคำและทองแท่งนะคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เพลงคือขาดขาดเขินเนาะ
เดี๋ยวเช็คก่อนนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาร่วมนะคะร่วมแสดงความยินดีนะคะ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดพี่ทองคำและทองแท่งนะคะครบ12 ปีนะคะปีนี้นะคะ
ดี Happy birthday to you. โอ้โหหลายเชือกนะครับเสียง ดูกราวทีเดียวครับ Happy Birthday นะครับสำหรับน้องทองคำทองแท่งนะครับช้างแฝดนะครับแฝด ลายแข็งแรงนะครับ เป็นที่รักใคร่ของทุกท่านทุกคนนะครับทั้งชาวไทยและก็ชาวโลก นะครับ สร้างสรรค์นะครับความสามารถให้ทุกท่านได้แสดงโชว์ความสามารถให้ท่านได้เห็นกันแบบต่อเนื่องนะครับ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสำหรับน้องทองคำทองแท่งครับ
เต้นเต้นไปค่ะก็ขยับไปที่โต๊ะนะคะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็น นะครับวันคล้ายวันเกิดนะครับครบ 12 ปีนะครับบริบูรณ์ครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาร่วมงานนะคะ วันเกิดนะคะของช้างแฝดนะคะทองคำทองแท่งนะคะ ทองคำทองแท่งก็จะอยู่นะคะ นี่นะคะอยู่ด้านหน้า ค่ะให้พี่ทองคำและทองแท่งนะคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เพลงคือขาดขาดเขินๆเนาะ
เดี๋ยวเช็คก่อนนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาร่วมนะคะร่วมแสดงความยินดีนะคะ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดพี่ทองคำและทองแท่งนะคะครบรอบ2 ปีนะคะปีนี้นะคะ
ตะวันนะคะแล้วก็ อรไทยนะคะ
ดี Happy birthday to you โอ้โหหลายเชือกนะครับเสียง จูกาวทีเดียวครับ Happy Birthday นะครับสำหรับน้องทองคำทองแท่งนะครับช้างแฝดนะครับแฝด พลายแข็งแรงนะครับ เป็นที่รักใคร่ของทุกท่านทุกคนนะครับทั้งชาวไทยและก็ชาวโลก นะครับ สร้างสรรค์นะครับความสามารถให้ทุกท่านได้แสดงโชว์ความสามารถให้ท่านได้เห็นกันแบบต่อเนื่องนะครับ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสำหรับน้องทองคำทองแท่งครับ
พอเต้นเต้นไปค่ะก็ขยับไปที่โต๊ะนะคะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็น นะครับวันคล้ายวันเกิดนะครับครบ 12 ปีนะครับบริบูรณ์ครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาร่วมงานนะคะ วันเกิดนะคะของช้างแฝดนะคะทองคำทองแท่งนะคะทองคำทองแท่งก็จะอยู่นะคะนี่นะคะอยู่ด้านหน้า
อายุหลายๆเลย นะครับช้าง นะครับทุกเชือกครับ ที่ควานนะครับ เอาหญ้านะครับให้น้องช้างกินได้ครับผมหยิบกินทานกินได้ตามสบายครับตามสะดวกครับช่วงนี้ครับ นี่นะครับช้าง นะครับทุกเชือกครับ ที่ควานนะครับ เอาหญ้านะครับให้น้องช้างกินได้ครับผมหยิบกินทานกินได้ตามสบายครับตามสะดวกครับช่วงนี้ครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูเจ้าของงานนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าของงานเนาะเจ้าของงานอยู่ตรงไหนเนาะ เนี่ยมุมนี้ก็สวยเนี่ย
ครับสำหรับช้างแท็กซี่ระวัง
นะคะ
สุพจน์เขาให้กินนะสุพจน์อย่าห่อนะ
ขอไปฝากน้องช้างที่บ้านด้วย โอ้ยดูตอนยังไม่ได้กินนะคะแม่ค่ะ ดูเด็กน้อยนะคะ
โอ้ยแล้วดินไปประจาประจานะพร้อมตะบวงแบบ
ทั้งกินทั้งห่อเลย
นะครับคุณแม่นะครับมนต์สีชานะครับ ได้น้องทองคำทองแท่งครับผม ถอยออกมาก่อนครับ เจ้าภาพครับเจ้าของวันเกิด มาทางนี้ก่อนรับพวงมาลัยก่อนเร็ว อ๋อนะครับจาก นะครับคุณแม่นะครับมนต์นี้ครับ โอ้นะครับโอ้ลอยเลยก็สร้างแฟนเมื่อนี้ครับพี่น้อง เราซื้อมือนะครับเมื่อนี้รอเป็นพิเศษ <laughs> โอเคถ่ายภาพก่อน ครับผมกดอีกครับครับ แต่ระวังยิงให้ระวังยิง
นะคะโอ้โหหล่อสวยนะคะไอ้ดูสาวน่ารักจังเลยลูกขอบคุณค่ะหล่อมากพี่แฝดขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะมีกันสองท่านใช่ค่ะนี่
ดูนะครับผมวันนี้ นะถือโอกาสได้ถ่ายรูปถ่ายภาพในการ แต่งองค์ทรงเครื่องแบบนี้นะครับไม่ใช่จะได้แต่งองค์ทรงเครื่องกันแบบนี้ ทุกวันครับผมนะครับทุกวันก็ นี่นะครับภาพสวยๆครับ อาพรก็งามงามเนาะ
กรรมการตัดสินก่อนนะคะ ก็จะตัดสินเอาตามที่แม่ๆโหวตนะคะ
ครับ นะครับก็มี นะครับ
นะคะ
3รางวัล เอาที่3ก่อน
ก่อนนะคะ ที่แรกว่าจะลงไลฟ์แล้วนะคะพอดีว่ามีการประกวดชุดก็เลย
นะครับ
นะคะว่าเชือก
ที่3ครับผม ที่3ก่อนนะครับ
ก็
นะครับผู้ น้องช้างผู้โชคดี ได้รางวัล จากคุณแม่ครับผม ที่3นะ น้องอะไรฮะ น้องโมเมครับผม <laughs> เสียงปรบมือให้น้องโมเมด้วยครับนะไหนน้องโมเมอยู่ตรงไหนเนาะนี่แหละครับน้องโมเมครับผมโมเมสวัสดีคุณแม่หน่อยเร็ว นะฮะนี่ครับผมนี่โมเมนะฮะ
โมเมได้รางวัลที่
ครับผมที่2ที่3ครับจะบอก แล้วก็